มื้อนี้ก็สิเป็นวันหยุดของลูกสาวแม่นบ่หลังจากกินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วแล้วนางก็สิมาเฮ็ดงานบ้านแบบนี้แหละก็สิเฮ็ดแค่อาทิตย์ละเที่ยสองเที่ยแต่ว่าถามว่าเฮ็ดแบบนี้หลายคนก็ถามเนาะแม่เวลาให้น้องหมิวทำงานบ้านอย่างนี้น้องมีงอแงไหมมันสิเหลือบ่หญิงนางก็ต้องจ่มเพราะว่าวัยนี้เขากำลังมักเล่นแต่ก็คือจังว่านั่นล่ะเฮาก็ต้องอธิบายก็ต้องบอกแล้วก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนคันอยากไปเล่นนำหมู่คันอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็ต้องทำงานแลกเงินเพราะว่าทุกคนก็จะต้องทำงานแลกเงินแลกความสุขกันทุกคนเดี๋ยวดินแดนเขาโตขึ้นเขาก็ต้องทำเหมือนกันลูกแต่นะตอนนี้น้องยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นางก็เฮ็ดบ่ได้เด้จังได๋ก็ต้องเฮ็ดค่ะต้องปลูกฝังกันไปและนี่ฉันก็ไปกด TikTok มาอีกแล้วค่ะไปได้ไฟโซลาร์เซลล์ค่ะก็สิเป็นไฟส่องสว่างยามมื้อคืนนั่นละไปได้มา1แถม1แม่นบ่ไอ้ก่อนแก้วก่อนค่ำก็สิมาทำการติดตั้งอันเดี๋ยวให้ฉันถามแน่ก่อนที่ขึ้นติดตั้งนะมีการถามฉันวางใดหูบ่เธอคันฉันเอาบันไดง่อยกับรถกระบะแบบนี้เขาเจ้าสิด่ามาบ่ฉันก็เลยบอกว่าบ่รู้แต่ว่าคันญาติด่ามาเธอก็บ่ต้องถ่ายลงบ่ต้องตัดลงแต่ว่าก็คือจังว่านั่นล่ะคนถ่ายคนตัดลงก็เป็นไอ้ก่อนแก้วก่อนค่ำแม่นบ่หญิงเอ้ยมันก็ถ่ายลงตัดลงเด้ <laughs> แล้วมันสิย่านด่ามาทำไมเอายายถามว่าคนสิด่ามาเรื่องหยังล่ะก็ย่านด่ามาเรื่องแบบว่ามันเป็นอันตรอกตะไลจังสินะแต่ก็ย่าเถาะตอนนี้คือคลิปมันได้ลงไปแล้วดราม่าก็ซ้ำเด้อ <laughs> บอกเลยว่าไฟโซลาร์เซลล์อันนี้ซื้อมาในราคาหลักร้อยแล้วก็ได้1แถม1พร้อมค่าโอ้ยเป็นไฟส่องสว่างยามมื้อคืนแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุด้วยจังซี่นะมันสิส่องสว่างเวลามีคนย่างกายจังซี่แหมอยากสิบอกว่าหมาย่างกายนี่หุงวาบวาเบิดขึ้นค่ะ <laughs> แล้วบัดที่นี่ยามมื้อเว้นจังซี่นะมันก็สิบ่หุงเด้แต่ว่ายามมื้อแลงจังซี่มันก็สิหุงจังซี่นะยายหุงคือหยังโอ้ยไฟส่องสว่างนั่นแหละนี่ค่ะเป็นไฟโซลาร์เซลล์แบบนี้ฉันซื้อมากับประมาณ600วัตต์นี่แหละฉันเว้าถึกบ่เขาเอิ้น600วัตต์บ่วะไฟอันแรกก็สิติดตั้งไว้หน้าโรงรถอันที่2ก็สิมาติดตั้งไว้หน้าบ้านแบบนี้ล่ะบอกเลยว่าตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านนี่พวกฉันแบบว่าทุ่มเทหรือว่าซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ใส่เฮียนใส่ซ่านหลายแห้งยายข่อยขอพิกัดไฟโซลาร์เซลล์แน่ไปเลยค่ะต่อดุจจ๋าพาแซบได้เลยเดี๋ยวฉันถิ่มพิกัดไว้ให้นี่ก็มีน้องเขาเจ้าสงสัยแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาถามแม่นบ่พี่ดุจมีแผนที่จะสร้างบ้านเป็นของตัวเองไหมคำถามนี่ถูกถามบ่อยมากเลยค่ะแต่ว่าบ่เป็นหยังถามมา88รอบฉันก็เป็นคนมักเว้ามักตอบเนาะบอกแล้วฉันเป็นคนลำลีลำไล
และ คะ
<laughs> ถามว่ามีแผนไหมมีค่ะน้องมีอยู่ในหัวอยู่แต่ว่าตอนนี้เงินบ่มีแหมขอแน่ขอเงินแน่เสียไปสร้างบ้านหูยายนี่จะเป็นเว้าคักเว้าโพด <laughs> เอาเลี้ยงสร้างบ้านนั่นน่ะบ่ต้องห่วงค่ะพวกฉันมีแผนอยู่ในหัวอยู่แล้วเพราะว่าหยังตีฉันก็เป็นพี่คนโตอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็เป็นพี่คนโตยังไงบ้านหลังนี้ก็ต้องเป็นของน้องคนเล็กก็คือน้องจอยแต่ว่าณตอนนี้มันบ่ได้มีผู้ใดเดือดร้อนเรื่องหมู่นั้นแหมหญิงมันจักสิฟ้าวไปหยังแหมออกยามใดก็ได้ตัวเฮียนแหมแล้วบัดนี้เงินอยู่ในธนาคารจังซั่นมันก็อยู่หั่นล่ะมันบ่ไปไสดอกหาเก็บไว้ยัดเข้าไปมันไว้หั่นนั่นน่ะเฮียนนั่นน่ะสร้าง 3-4 เดือนก็แล้วว่าแต่เฮามีเงินแม่นบ่แต่ว่าณตอนนี้ยังบ่ทันได้มีผู้ใดเดือดร้อนเรื่องนี้แหมในครอบครัวแหมบ่ว่าสิเป็นพ่อปู่แม่ย่าหรือว่าน้องจอยที่อยู่ปทุมหรือว่าแฟนเพิ่นหรือว่าพวกฉันจังซี่แต่ละคนก็มีความสุขกับการอยู่แบบนี้แต่ว่าถ้าในอนาคตหรือว่าน้องจอยสิกลับมาอยู่บ้านอยู่เฮียนจังซี่น่ะพวกฉันก็พร้อมสิออกค่ะเพราะว่าหยังตีเงินค้ำกำแก้วจังซี่เฮาก็หาซุมื้อเก็บซุมื้อฝากไว้ซุมื้อจังซี่น่ะบอกแล้วว่าการที่เฮ็ดอีหยังนั่นน่ะเฮาต้องมีแบบแผนต้องมีทุนสำรองที่สำคัญเลยคือต้องมีเงินฉะนั้นเรื่องสร้างบ้านเป็นของเจ้าของสร้างแน่นอนค่ะแต่ว่าสร้างยามใดก็ได้ดอกเพราะว่าหยังตีสร้างไว้ตอนนี้ถ้าเฮาบ่ออกไปอยู่แม่นบ่มันก็เก่ามันก็ผุมันก็พังเอาเป็นว่าสิออกไปอยู่มื้ออื่นจังค่อยสร้างมื้อนี้ก็ได้ดอกเนาะ <laughs> อันสุดเหลืองๆนั่นน่ะนอนตื่นรอบสองแม่นบ่หญิงเอ้ยย่างอ้อมบ้านบัดที่นี่ป๊าดย่างคักย่างแน่ย่างบ่ไก่ย่างจนไปฮอดกลางบ้านนั่นน่ะจากเฮียนเจ้าของนั่นน่ะมันคือย่างคักย่างแน่แท้เอาย่างจนว่าเจ้าของหิวข้าวจนว่าเจ้าของเมื่อยน่ะย่างเล่นแล้วบัดนี้ผู้ใดฮ้องใส่ก็เอิ้นใส่เขาเจ้าเด้ก็เอ้อเอ้อใส่เขาเจ้าแต่ว่าห้ามอุ้มเด้ เนี่ยเห็นบ่ว่าที่กำนันดินแดนคนต่อไป แต่ว่าบรรยากาศอยู่นามื้อนี้แม่นบ่ พ่อปู่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ แม่ย่าก็สิมาไถฮุดนา หลังจากนั้นก็กลับมาบ้านมาเฮือนค่ะ เวลาค่ำแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิยากอยู่นำอันนี้แหละ ฌาปนกิจผู้เฒ่า บอกเลยว่าไทเฮือนพวกฉันบ่เคยว่าง บ่เคยเปล่า บ่เคยเหงาค่ะ เพราะว่ามีคนแวะเวียนมาตลอดมาเสียฌาปนกิจ <laughs> ภาพบรรยากาศแบบนี้ก็สิได้เห็นอยู่ซุมื้อ ได้เห็นอยู่ประจำค่ะ บรรดาย่าๆ บรรดาแบบว่าคนในหมู่บ้านก็สิแวะเวียนกันมา ถามว่าจำหน้าผู้ใดได้แน่ โอ้ บ่กี่คน เอ้ายาย เจ้ามาอยู่บ้านเป็น 10 ปีแล้ว เจ้าคือสิบ่ฮู้จักชื่อคนอยู่บ้าน เจ้าคือสิบ่ฮู้จักว่าผู้นั้นเป็นผู้นี้ ผู้นี้เป็นผู้นั้น โอ้ย เอาจริงๆ เด้อ มาอยู่บ้านก็บ่ค่อยได้ไปคบค้าสมาคมกับไผ อยู่แต่เฮือนค่ะ เลี้ยงแต่ลูก แล้วก็ไลฟ์สด แล้วก็ขายของ แล้วก็เฮ็ดงาน แม่นสิอยู่อีก 10 ปี 20 ปี ถ้าบ่ได้ออกไปไสก็จ้างก็บ่จักผู้ใดค่ะ <laughs> มื้อนี้นักตะกร้อทีมชาติใหญ่ก็สิไปหาเฉิดฉายคือเก่า แลงนี้แม่ย่าเฮ็ดแนวกินเฮ็ดอีหยังว่าติ ก็สิผัดผักค่ะ แล้วก็สิทอดหมู ฉันก็กินข้าวเจ้า พ่อปู่ก็กินข้าวเจ้า ส่วนน้องหมิวค่ะ นี่ค่ะ ลูกพันธุ์ข้าวเหนียว หนูสิกินข้าวเหนียวกับทอดหมู ว่าซั่นว่า หลังจากนั้นก็ต้องฟ้าวกินข้าว ฟ้าวขึ้นไลฟ์สด วันนี้มีแขกรับเชิญหญิงเอ้ย บรรดาแบบว่าน้องไพออนไลน์น่ะเรียกร้องมาหลาย ให้บักปอนขึ้นไลฟ์สดนำแน่ แต่ละคนสิพากันซื้อไข่ปิ้งออนไลน์ สูไปเคลียร์กับเมียเขาเองเด้อ